ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเป็นมัณฑนากรนะคะ ก็มัณฑนากรก็คือตกแต่งบ้านนะคะ เป็นตกแต่งภายในค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังสแตมป์ข้อมือแล้วก็เอิ่มใส่เสื้อนะคะ เสื้ออันนี้ที่เขาให้เป็นเสื้อแขนกุดสีเขียวนะคะ อืม ก็ต่อแถวสแตมป์ข้อมือกันอยู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ๆเขาก็จะให้ พี่ๆเขาก็จะให้จัดแบบบ้านจำลองนะคะ เป็นแบบบ้านหลังหลังเล็กๆจำลองนะคะ แล้วก็จะอธิบายข้อมูลเล็กน้อยนะคะ นี่ก็กำลังจัดตกแต่งกันอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เต็มเลยค่ะ นี่ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะพี่ๆเขาก็จะให้มาจัดแบบบ้านจริงนะแล้วนะคะ นี่ก็ช่วยกันจัดใหญ่เลยค่ะ ก็จะจะมีห้องให้เอาไปไปเอาของนะคะ ก็จะกองของไว้เต็มเลยค่ะ มีน้องบางคนลืมมาเต็มเตียงเลยค่ะเพื่อนๆ และนี่คือผลงานของน้องเขานะคะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เรากับตูนนะคะ ก็ต้องช่วยกันเก็บให้มันเป็นที่เป็นทางนะคะ บางครั้งก็บอกน้องมาดูสิคะ น้องขนมาอีกแล้ว ค่ะ ก็มัณฑนากรก็สนุกมากเลยนะคะ ก็เอาน้องเราเป็นด้วยนะคะ อืม เอาน้องเราช่วยจัดค่ะ
เหมือนน้องเขาจะขน มาเกือบจะทุกอย่างในห้องของพี่เขาค่ะ
เต็มเลยนะคะ ค่ะ เตียงยังไม่พอเดี๋ยวสักพักโซฟาจะรกอีกนะคะ ค่ะ ดูสิคะเพื่อนจากห้องที่ว่างๆขาวสะอาดของเรานะคะ กลายเป็นห้องที่ตุ๊กตาเต็มเตียงเลยค่ะ โซฟานี่ ท่วมไปด้วยตุ๊กตาเลยค่ะเพื่อน หมอนก็ด้วยนะคะ เราก็เลยต้องมาช่วยกันจัดค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ พอจัดเสร็จเขาจะให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นโต๊ะวางของวางของเล่นนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานด้วย โอ้ยน้อง น้อง น้อง น้องแหวกว่ายตุ๊กตามาอีกแล้วนะคะ
ขนตุ๊กตาตัวใหญ่มาก
ว่าได้ว่าเป็นเมืองตุ๊กตาเลยค่ะ
อือหือ
เราขนเข้าไปเก็บแล้วน้องยังจะขนเอามาอีกอะเพื่อนๆ คิดดู มันเหนื่อยกันนานไหน นี่ค่ะ ก็ให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะว่าอ่าเราได้มาเป็นมัณฑนากรนะคะ แล้วเขาก็จะแจกโปสเตอร์มาให้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าอาชีพอื่นจะทำอะไรต่อไปดูกันเลย
เย้